أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลมะซัด บทอัลมะซัดเป็นบทมักกิยะห์มีห้าโองการ บทนี้ได้กล่าวถึงความวินาศของอบูละฮับ ศัตรูของอัลลอฮ์ และเป็นศัตรูตัวฉกาจของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาได้ละทิ้งการงานของเขาและติดตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อทำลายการเรียกร้องเชิญชวนของท่าน และขัดขวางผู้คนไม่ให้ศรัทธาต่อท่าน บทนี้ได้สัญญากับเขาไว้ว่าในวันปรโลกจะอยู่ในไฟนรกและจะถูกเผาไหม้ และภริยาของเขาก็จะอยู่ในสภาพเดียวกัน ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมการลงโทษชนิดพิเศษไว้ให้แก่นางด้วย คือรอบคอของนางจะมีเชือกถักด้วยใยอินทผลัมคล้องคอเพื่อดึงลงนรกเป็นการเพิ่มการทรมานและความอัปยศให้แก่นางอีกโสดหนึ่งด้วย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب.
มือทั้งสองข้างของอบูละฮับจงพินาศแล้วก็ได้พินาศแล้วทรัพย์สมบัติของเขาและสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้นั้นมิได้อำนวยประโยชน์อันใดแก่เขาเลย
سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب.
เขาจะเข้าไปเผาไหม้อยู่ในนรกที่มีไฟลุกโชน ทั้งภริยาของเขาด้วย โดยนางเป็นผู้แบกฟืน
في جيدها حبل من مسد.
ที่คอของนางมีเชือกที่ถักด้วยใยอินทผลัมคล้องอยู่